พี่ตาตาดีมากเลยค่ะ
นี่อะไร
นี่ค่ะ อีกดอกนึงค่ะ เดินอยู่เกือบเหยียบพี่ตาเจอ มันมีแต่อ่อนๆพี่ตรงนี้
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยอ่อนๆนั่นแหละดี
นี่ค่ะ พี่กรณ์เจอตรงนู้นเต็มเลย
ตรงไหนพิธีกรไม่เรียก
นั้นลงไปข้างล่างนั้นเต็มเลยเมื่อกี้ นี่ค่ะ ดอกอ่อนๆกำลังเกิดเต็มค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เห็ดเพิ่งเกิด ตะมุตตะมิดค่ะ 4 ดอก นี่ค่ะ 2 3 4 อึด นี่ค่ะ มาไกลค่ะ ดอกอ่อนก็เอาค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง กิน เห็ดอ่อนๆค่ะ นี่ด้วยค่ะ กุดเอาเลยค่ะ แล้วก็อีกดอกหนึ่งค่ะ 4 ดอกพี่ตา ค่ะ นี่ค่ะ ดอกอ่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตะมุตตะมิดอีกดอกนะคะ ขุดเลยค่ะ นี่ค่ะ กินเห็ดอ่อนๆค่ะ ได้พี่ได้ นี่ค่ะ ดอกคำดอกคำ
ที่ถ่ายตามที่สวิตเซอร์แลนด์
เดี๋ยวเรามาแถวนี้มันจะอากาศจะเย็นเหมือนกัน
ปลอบใจตัวเองก่อนใช่ไหมว่าน่าจะมีเห็ด
มานอนเล่น
<laughs> ข้าวป่าหาเห็ดกันค่ะ ขึ้นเขามาเลยค่ะวันนี้ ได้ยินเสียงวัวติ้งติ้งติ้ง
เรียกมั่งเด้อเรียกบ้างเห็ดก็
<laughs> ใครเจอดอกแรกก่อนชนะ
เมื่อวานครั้งที่แล้วที่มา2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะเจอหนึ่งดอกแต่ว่า สวยจริง จริงๆเดินลัดเขาไปนี่ก็ได้นะเนี่ย
ไปเขาไหนพี่
เนี่ยเห็นไหมเห็นชายต้นไม้ไหมน่ะ
อ่าฮะ อีกเขาหนึ่ง
นี่เนี่ย ชายต้นไม้นี่เลยเนี่ยเดี๋ยวก็ เนี่ยที่เห็นมองอยู่หน้าเนี่ยเขาเนี่ย
อ่าฮะ
แต่มันจะมีทางเวเข้าไปไง
ค่ะ โอ้ย ขยันมากตั้งใจมาหาเห็ดกัน <laughs> ขึ้นเขากี่ลูก
ไม่รู้กี่ลูกเลย ไม่มันเสียดายตรงที่เอารถขึ้นมาไม่ได้
วิวสวยแต่ว่า
จริงๆเราวอล์กตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยวัวอยู่ตรงไหนอะ
วัวอยู่ตรงไหน
ตรงไหนเสียงอะไอ้ทางนี้ทางที่เราจะเดินนี่นะ มันมีทางเดินเห็นไหมเนี่ยเห็นทางไหมน่ะ
ไปค่ะ ข้ามไปเข้านู้นค่ะ อุ้ย
เดี๋ยวรอทานด้วย
ฮะ
เออ
ขึ้นเข้าหาเห็ดกันค่ะ
เราก็เดินล้อล้อกันแล้วเนี่ย
ก่อนถึงเขาชมวิวก่อนค่ะ ขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา3ลูกเขาแล้ว พี่ดาซื้อเห็ดกินถูกกว่าไหม มันไม่ได้อารมณ์ใช่ไหม ระวังงัวเด้อ
เก็บก่อนเลยเก็บเลย
ทางขึ้นเขาค่ะแหลวัวไปก่อนค่ะฮะ อย่า ไปค่ะ ตามไปเรื่อยๆค่ะ ยังขึ้นเขาอยู่ค่ะ นี่แต่เขาให้ไปทำหน้าให้ไป ทำงานไม่ไหวนะคะนี่ แต่ถ้าพามา ชวนมาหาเฮ็ดนี่ไว้ค่ะ เดินข้ามเข้าซ้ำลูกแล้วค่ะขึ้นเข้าลงเข้าขึ้นเข้าลงเข้า ไปค่ะ ตามมาหากันค่ะว่าจะมีเห็ดผึ้งหวานไหมค่ะวันนี้ ตามหาเห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นเข้ามานิดนึงเจอแล้วค่ะ แต่ว่าเจอเห็ดมันปูค่ะไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานค่ะนี่ค่ะ ดอกอ่อนๆเลยพี่ตา
มาตรงนี้นี่สองดอก
อ๋อตรงนู้นเยอะอีก
ไม่ใช่ดอกเดียวเดี๋ยวจะไม่เห็น
นี่ค่ะ เจอแล้วเจอแล้วสัญญาณที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ
ตรงนี้ก็จุกเลย
นี่ค่ะ เจอเห็ดผึ้งหวานค่ะ แก่หมดแล้วมาไม่ทันค่ะนี่ค่ะ สรุปว่ามีเห็ดผึ้งหวานค่ะป่านนี้เจอ2ดอกค่ะ แก่หมดแล้ว <laughs> มาสายไปค่ะไปหาต่อค่ะ
ไม่ลุ้น
นี่ค่ะนี่ค่ะเจอแล้วค่ะเจอเห็ดผึ้งหวานเล็กๆอุ้ยถ้ากินไปซีกหนึ่งพี่ตา นี่ดอกอ่อนๆเจอแล้วค่ะ2ดอก2ดอก
ของปี
ของปี63 เจอดอกอ่อนๆ เลือกงามยามดีค่ะโอ้ย กาอุ้ยสวยมากเลยอ่ะพี่
ใช่เก็บ
นี่ค่ะ
ตะปุตะปิ
ตะปุตะปิ เพื่อนๆจ๋า ไก่เจอเห็ดผึ้งหวานอีกแล้วค่ะ3ดอกค่ะนี่ดอกใหญ่ นี่ดอกเล็กแล้วก็ นี่ดอกสวย นี่เจอ ดีใจดีใจค่ะขึ้นเขามาเจอเห็ดผึ้งหวานแล้วค่ะนี่ค่ะ เก็บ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 พี่ตา มาดูอะไรนี่ นี่อีกดอกหนึ่งไก่ไม่เห็น นี่ค่ะสี่ดอก ตื่นเต้นไก่ไม่เห็นนะเนี่ยนี่ค่ะ โอ้ยดีใจค่ะ เห็ดผึ้งหวานปีนี้ค่ะ เก็บเดี๋ยวรอพี่ตามาก่อนค่ะ รอพี่ตามาชม <laughs> นี่ค่ะเก็บเลยเก็บโอ้ย นี่ <laughs> ขาใหญ่มาก ดอกเดียวได้แกงหนึ่งเลยค่ะนี่ค่ะ อุ้ยนี่ดอกอ่อนอุ้ยดอกอ่อนเหมือนกับ อุ้ยเน่าดอกอ่อนเน่า อือหือดอกนี้ อุ้ยแข็งมาก
หมุนอย่างเงี้ยเปลี่ยนใจหมุนอย่างเงี้ย หมุนได้ปะ
เก็บเห็ดไม่ออก นี่ค่ะ เจอเห็ดผึ้งหวาน ดอกใหญ่ๆค่ะ ค่ะเจออีกดอกแล้วค่ะดอกสวยอุ้ยเห็ดผึ้งดอกอุ้ยค่ะ เจอแล้วค่ะดอกสวยดอกสวยค่ะอุ้ยสวยมาก
โอ้โหแต่มี
สวยสวยแล้วพี่ตาเดินข้าม เห็ดอะไร อุ้ย เห็ดผึ้งหวานพี่ตาเน่า
ใช่เหรอ
ดอกใหญ่มาก
นั่นน่ะ
นี่ค่ะ
ทั้งหมดอ่ะ
มีแต่เห็ดแก่
ใช่ เนี่ยเห็นไอ้เนี่ยเริ่มออกแล้วเยอะมากเนี่ย
ๆมาช้าไป เจอเห็ดผึ้งหวานค่ะลูกน้อย เพิ่งเกิดค่ะนี่ อ่อนๆเลยค่ะ มีแต่ดอกเล็กๆนี่ค่ะอีกดอกนึงค่ะเพิ่งเกิด อ้วนๆตุ๊บๆอ่อนๆนี่ค่ะ แอบอยู่อีกดอกนึงค่ะอุ๊บ แข็งมาก ตัดตัดตัด นี่ ดอกอ่อนๆค่ะ กำลังออกค่ะตรงนี้เห็ดกำลังออก เห็ดผึ้งหวานกำลังออกค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ อีกดอกนึงค่ะเพื่อนๆอึ๊บ นี่ ตัดเลยค่ะ ไว้ที่เดิม นี่ค่ะ อุ้ย กำลังออกสวยๆเลยค่ะตะมุตตะมิดตะมุตตะมิด <laughs> ค่ะเจอดอกเล็กๆพี่ กำลังออกพี่กรณ์ได้เยอะอยู่ นี่ค่ะ พี่ตาตาดีมากเลยค่ะ
นี่เลย
นี่ค่ะอีกดอกนึงค่ะ เดินอยู่เกือบเหยียบพี่ตาเจอ มันมีแต่อ่อนๆพี่ตรงนี้
เก็บเลยเก็บเลยเก็บอ่อนๆนั่นแหละดี
นี่ค่ะ พี่กรณ์เจอตรงนู้นเต็มเลย
เอาหายไปติกรไม่เรียก
นั้นลงไปข้างล่างนั้นเต็มเลยเมื่อกี้ นี่ค่ะดอกอ่อนๆกำลังเกิดเต็มค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง สวยมากค่ะ พี่ตาดอกนี้สวยมากเลยพี่ นี่ค่ะ สวยมากอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตะมุตตะมิดอีกดอกนึงค่ะ ขุดเลยค่ะ นี่ค่ะ กินเห็ดอ่อนๆค่ะ ได้พี่ได้ นี่ค่ะ ดอกคำดอกคำ